สวัสดีครับ มื้อนี้น้องภูมิสิมาเล่น มากินมาม่ากับสาหร่าย
มาเด้อ มากินกับน้องภูมิเด้อ ว่าแม่
มาเด้อ มากิน
<laughs>
มาเด้อ มากินกับน้องภูมิเด้อ
ครับผม ครับผมนะแม่
ครับผม
กินเลย กินเลยลูก ยับไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไหนบ่ทันได้กินอยู่ กินก่อนแม่ เอายับไปใกล้ๆ ยับจานไปใกล้ๆ ลูก ยับจานมาม่าไปใกล้ๆ ครับ นั่นล่ะ อู้ บุญน่ะ แซ่บบ่ อาม อาม แซ่บ <laughs> อยากกินมาม่า บอกดิ รสชาติมันเป็นจั่งใด รสชาติมันเป็นจั่งใด
รสชาติมันเป็นเปรี้ยว
หืม เป็นจั่งใดก่อน
เป็นเปรี้ยว
อ๋อ เปรี้ยวๆ ซั่นติ อันใดมันเปรี้ยว หืม <laughs> สาหร่ายติมันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
เอาแม่นบ่เนาะบัดนี้ เว้าเป็นแต่บ่ได้เปลืองบักนาวแท้บัดนี้ ฮะ เอากิน พวน โอ้ พุ้นน่ะ ส้อมมีก็บ่ใช้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คำบักเยอะเลย เอาเลยลูก ภายในพริบตาบ่เนี่ย จานเนี่ย จักห่อคือได้หลายแท้ พุ้นน่ะ เอ้า ถึงสาหร่ายยัดใส่บัดนี้ งำงำงำ ยัมมี่ ยัมมี่ ยัมมี่บ่
หื
ม
น้องบอกว่ายัมมี่
เว้าดังๆ แหน่
ยัมมี่
<laughs> วิธีกินมาม่าให้แซ่บ ต้องใช้นิ้วทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ 10 นิ้ว ใช้ 10 นิ้วเลย ให้เป็นประโยชน์ พวน พวน นัวเลย บ่ต้องใส่น้ำปลา
เค็มปิ๊ด
อร่อย อร่อย พวน สุดยอด เอาสาหร่าย โอ้ พุ้นน่ะ เยี่ยมบ่ลูก เยี่ยมบ่
เดี๋ยวแกะให้ใหม่เนาะ
เอา เอา จ๊ะเอ๋
เอาเลย
เอาหลายๆ อะไรน้อง มา พอแล้ว พอแล้ว มากินก่อน หลามานั่งกินก่อน
กินทานค่ะ เดี๋ยวยายสีแกะให้
สุดยอด
จะบอกคลิปคำว่า
ครับผม เยี่ยมก่อนนะ เยี่ยม
เยี่ยม บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดกระดิ่ง กดไลค์
ครับผม
กระดิ่งพร้อม
แจ้งเตือน
ครับผม
แจ้งเตือนพร้อม
ครับ ครับ ครับ